คนเดียว
เอาคนเดียว อ่ะงั้นไปนะ ต้องมีเวลา อ่ะพี่มิวอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะความรู้สึกวันนี้เลยฮะกับการถึงเวลาแล้วที่วันที่เราตัดเล็บอุปสมบท
ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่า บทสวดยาวมากเลยครับ <laughs> ก็ก็ก็ใช้เวลาท่องแล้วก็เข้ามาฝึกซ้อมที่วัด
อืม
หลายครั้งอยู่เหมือนกันครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราก็มีหลากหลายงานก็เลยต้องแบบแบ่งช่วงเวลาไปท่องสวดด้วยครับ
อืม อืมแต่ความตั้งใจของพี่มิวในการอุปสมบทครั้งนี้คือยังไง
เหมือนเป็นเป็นครั้งหนึ่งในในชีวิตครับผมที่เหมือนก็เราก็เป็นชาวพุทธนะแล้วก็อยากจะตอบแทนพ่อแม่แล้วก็อยากจะตอบแทนทุกๆคนที่
อืม อืม
ที่เคย สร้างสิ่งดีๆกับเรามาครับผม
อืม เห็นมีชื่อฉายาออกมาแล้ว
ใช่ชื่อปุญญวัฒโนครับ
แปลว่า
แปลว่า
ก็เหมือน พระก็บอกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นปัญญาวัฒนะครับผมก็เจริญด้วยปัญญาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อย่างฉายานี้ใครเป็นคนตั้งให้อะพี่มิว
พระก็ทางทางพระเป็นคนตั้งให้เลยครับก็เหมือนเอา คิดว่าน่าจะเอาชื่อจริงกับนามสกุลผมมาก็สุภสิทธิ์จงชีวีวัฒน์ก็เลยเป็นปัญญาวัฒนะอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ทีนี้ตั้งความตั้งใจ ประมาณเท่าไหร่กี่วันที่จะศึกษาธรรม
จับ
ก็ตอนนี้คิดว่าอย่างต่ำก็น่าจะสองอาทิตย์ครับแต่ว่าก็อยากจะให้ให้ได้นานที่สุดเพราะว่ามันก็จะคงไม่ได้มีโอกาสเยอะๆที่จะมาศึกษาธรรมแบบจริงจังจริงจังแบบนี้ครับผม
อืม แต่ที่เรามีในใจพี่นิวแบบจะจำวัดที่กรุงเทพเลยหรือจะมี plan ที่จะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกะว่าจะมีไปวัดป่าด้วยครับ
อืม
ก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าจะอยู่กรุงเทพสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์แล้วค่อยไปวัดป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะไปที่ไหนอะวัดป่า
ตอนนี้คิดว่าน่าน่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับ
ไปอยู่ที่โน่นสัก
ไปอยู่ที่นู่นนะสักวีคหนึ่งอะไรครับแล้วก็กลับมา
วีคหนึ่งแล้วก็กลับมา มาสึกที่กรุงเทพ
ใช่มาสึกที่กรุงเทพครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างครับพี่มิว
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีใจครับแต่เคยไม่แน่ใจว่าเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าตอนแรกคุณแม่เขาเหมือน ไม่ไม่เคยให้บวชเลยครับ
อ่า
เพราะว่า
เหมือนเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าผมบวชจะไม่สึก
เออ เออใช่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 
<laughs> เขาก็เลยแบบไม่เคยบอกไม่เคยขอให้บวชเลยเลย
อ่ะ
ก็ตลกดีครับ
อย่างตอนนั้นที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้บวชเพราะไม่อยากสึกเขาให้เหตุผลว่าอะไรครับนอกจากหมอดูบอก
แต่
เหมือนตอนนั้นเขาคือคือผมก็คือปกติพ่อแม่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากให้ลูกบวชซะหน่อยแบบตอนเบญจเพสยี่สิบห้าอะไรเงี้ยตอนผมยี่สิบห้าก็ไม่เห็นมีใครบอกให้บวชเลย
อืม เออ
ผมก็เลยเอ้าทำไมไม่เห็นมีใครอยากให้บวชเลยอะไรเงี้ยหม่าม้าก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าบวชจะไม่สึก
อืม อืม
เลยไม่เป็นไรแล้วกัน
อย่างพอตอนนี้จะมาตอนที่จะไปบอกว่าจะบวชมามาว่ายังไงบ้าง
<laughs> หม่าม้าเขาก็เหมือน ก็ตกใจเหมือนกันครับแล้วก็ถามว่าแน่ใจแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็ผมก็แน่ก็แน่ใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้เขาระหว่างที่เขายังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าก็ก็จะมีหลายๆหลายๆเคสที่สมมติว่ามีคนในครอบครัวเสียเราค่อยบวชให้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเราเราบวชตอนที่ทุกคนยังอยู่แบบ happy กันดีกว่า
แสดงว่าสิ่งที่มาม่าดวงมาก็คือไม่มีความกังวลกับนั้นแล้ว
ไม่ไม่กังวลไม่กังวลนี่ก็ก็ล็อกคิวงานไว้แล้วว่าไงก็ต้องบวชก็ต้องไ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 งก็ต้องสึกออกมาอะไรเงี้ยครับ
ยังไงก็ต้องสึก เออ
แต่ว่าก็ก็บอกไปแล้วว่าอ่ะขอถ้าออกมาปุ๊บไม่มีผมไม่มีคิวใช่ไหม ก็ยังอนุญาตอยู่โอเคได้ครับ
แต่มีเลิกสึกหรือยังครับพี่มิว
ไม่มีเลยครับเหมือนเหมือนทางวัดเขาบอกว่าเราต้องบวชเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวทางวัดค่อยหาฤกษ์สึกให้แต่ก็คงจะขอฤกษ์สักแบบเหมือนขอใช้เวลาตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปขอฤกษ์เขาอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วส่วนเรื่องงานได้เคลียร์อะไรไว้
คร่าวๆว่าว่าว่าจะต้องกลับมารับงานอีกประมาณเมื่อไหร่
ก็ปลายคือเอาจริงปลายเดือนพฤศจิกาก็มีไปต่างประเทศแล้วครับ
อืม
ก็เลยอาจจะต้องสึกออกมาก่อน
อืม
ช่วงปลายเดือนพฤศจิกาแต่ว่าถ้าได้อยู่ยาวถึงตอนนั้นก็เดือนนึงแล้วก็คิดว่าคงโอเคแล้วครับ
อืม อืมแต่ตอนนั้นผมผมมาแล้วนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีโกนอีกรอบตอนกลางเดือน
เออ เออ
ก็เลยอาจจะผมหายไปอีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับก็น่าจะขึ้นไวอยู่ <laughs> ปล่อยขึ้นไปไว
จริงๆอย่างวันนี้เราตั้งใจมาบวชเพื่อศึกษาพระธรรมด้วยส่วนหนึ่ง
โอเคมี
<laughs> ใช่ใช่ครับแบบเต็มที่เลย
อืม
ก็หิ้วหนังสือมาเยอะเหมือนกันครับผมแล้วก็ทางวัดก็มีพระที่เก่งๆเยอะมากๆก็เลยคิดว่าน่าน่าจะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยครับ
อืม
อย่างวันนี้เคร่งเคร่งไหมคะโซเชียลหรืออะไรต่าง
อย่างอย่างพี่มิว เออต้องตัดเลยไหมฮะ
ก็คือคือด้วยความที่เทคโนโลยีในในปัจจุบันไม่ได้ถูกกล่าวไว้ณสมัยนั้นใช่ไหมครับก็เลยหลายๆอย่างถ้ามันช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่
อืมแต่พี่จะตั้งใจจะจำวัดที่นี่หรือว่าจะไปวัดราชบพิตรอีก
ก็ในจำวัดอยู่ที่นี่แหละครับ
อืม
แล้วจะต้องไปต่างจังหวัดไหมครับขอย้อนกลับไป
เดี๋ยวมีไปไปที่แบบว่าไปไปเชียงใหม่ครับ
อืมไปเชียงใหม่
มีความกังวลอะไรไหมครับเพราะว่ามันจะต้องแบบอ่ะเดินทางแล้วต้องไปอยู่สถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย
อ่า
ก็ก็ก็มีแค่ตอนนี้คือความกังวลคือเรื่องเรื่องวิธีการมากกว่าครับ
อืม
แบบเราจะขนของไปยังไงก็ต้องมีคนมาช่วยมาขนให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยังไม่แน่ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าวิธีการพอที่เราบวชเสร็จแล้วสิ่งต่างๆที่เราทำณปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะมีหลายๆข้อที่ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองก็อาจจะต้องรบกวนหลายๆคนมาช่วยหน่อยครับ
ได้มีโอกาสทดลองมานอนที่วัดบ้างยังครับพี่มิว
โอ้ยังเลยครับ
เออคืนนี้จะเป็นคืนแรกเลยที่นอนวัด
คือคือ คืนแรกที่นอนวัดเลยครับแต่ก็ไม่มีความกังวลนะเพราะว่าวัดสงบมากๆเลย
อ่ะ
ตอนนี้ที่กังวลมากมากสุดก็คือการการใส่จีวรเนี่ยแหละครับ
อ่า
มีมีการมีการอ๋อยังไม่ยัง
ซ้อมค่ะซ้อม
เออซ้อม
ไม่สอบ
ผมยังไม่ได้ซ้อมเลยครับผมว่าเนี่ยหลังหลังผมบวชเสร็จเนี่ยผมจะซ้อมทั้งวันเลยครับ
เฮ้ยคือยันเห็น อยู่
พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาบิณฑบาตทัน
พระ พระ พระพี่เลี้ยงมีกี่รูปคะ
ครับพี่เลี้ยงตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวรอ
เผื่อได้ช่วยนุ่ง
เห็นเพื่อนๆเยอะ
ก็รอก็รอติดตามเหมือนกันว่าจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าพรุ่งนี้
พาไปเลี้ยงบ้าง
ใช่วันแรกเลยครับ หลายๆคนก็ขู่ว่าเนี่ยบางทีตื่นมาก่อนชั่วโมงครึ่งเนี่ยยังใส่ไม่เสร็จเลยนะผมจะตื่นกี่โมงเนี่ย
ทีนี้ในเรื่องของความเป็นอยู่ล่ะ พอเรา เอ่อ มาครองผ้าเหลืองแล้ว อาจจะต้องกินนอนเป็นเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะกังวลเยอะ
อืม อืมครับ ก็เรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยกังวลมากครับ เพราะว่าเหมือนปกติผมทำ ไอ เอฟ อยู่แล้วก็จะมีช่วงเวลาในการทานอาหารอยู่แล้ว
อืม อ่าใช่ง่ายเลย
เรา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 ด้วยความที่ไปต่างประเทศบ่อยเลย ไอ เอฟ เปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆ
เออใช่
ทีนี้คิดว่าการเปลี่ยนเวลารอบนี้ไม่น่าไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะครับ
ง่ายเลย
อยากให้พี่มิวขอบคุณแฟนคลับที่เขามาร่วมอนุโมทนาบุญใน
ถึง แฟนคลับที่ว่า
อืมครับวันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนครับผม
ครั้งนี้
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วย ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ครับผม แล้วก็ที่คอยติดตามอยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมก็เป็นการตัดสินใจต้องบอกว่าเป็นก็ครั้งใหญ่มากๆในในในชีวิตของผมเหมือนกัน ก็อยากจะให้ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
ครับ
อ่าโมทนาสาธุจ้า
ขอบคุณครับ ได้เลย
พี่มิวขยับออกไมค์ได้เลย
เออใช่
จะได้ทีวีก็เก็บภาพโอเค
เอาไปทางโน้นเลยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดินกลับมาไง
เอออุตส่าห์ตั้งกล้องเลยนะเบิร์ดผ่าไปทางโน้นเลย เออ
ตามมีใครมา
อืมได้ ไม่
พี่นา
พี่พี่
พี่นาพี่นาขยับมาตรงนี้
พี่นั่งมาตรงนี้ดิ
พี่นาตรงนี้นะ
อ่า โอเค
พี่มิว ได้เลยครับผม
อ่ะพี่นา
อ่าพี่พี่พี่มีสำนวนอีกทีไหม โอเคได้แล้วครับ
อ่ะพี่นากล้องนี้ครับพี่นา
แนวตั้งแนวนอนแนวนั่ง
รูปนี้ครับพี่นา
อย่าบ้างอย่าบ้าง
พี่หน้ากล้องดาวิกาหน่อย
เฮ้ย สวย
กูกลัวมากดา
เอ
โดนค่ะ
เขาจะให้พี่นาคสำรวมนิดนึงมึงชวนพี่นาคหัวเราะเฉยเลย
อ
ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ